อยากจะไปถ่ายต้นแอปเปิลให้เพื่อนๆได้เห็นกันจริงๆเลย วันนั้นเรามาถ่ายแอปเปิลแต่ไม่ติดนะคะ นี่เป็นลูกอะไรไม่ทราบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปให้เราดูไปแล้วนะจ๊ะ กำลังเป็นรุ่นๆนะจ๊ะเพื่อนๆน่ารักเลยทีเดียว ให้เราดูไปแล้วนะจ๊ะ กำลังเป็นรุ่นๆนะจ๊ะเพื่อนๆน่ารักเลยทีเดียว เพื่อนๆน่ารักนะคะกำลังเป็นรุ่นๆนะคะ น้องห่านน้องเป็ดอันนี้เป็ดนะจ๊ะไม่ใช่ห่านนะคะ เป็นเป็ดที่ลอยคอ ดำผุดดำว่ายของเขานะคะเพื่อนๆเราก็จะไม่รบกวนเขาเท่าไหร่นะคะ เป็นการรบกวนนะคะบางตัวเป็ดจ้ะอันนี้ไม่ใช่น้องห่านนะความร่มรื่น ร่มเย็นให้กับผู้ที่มาใช้สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นสำหรับอาหาร ให้นกหนูกระรอกกระแตจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปจะยาวไปแล้วจ้ะความร่มรื่น ร่มเย็นให้กับผู้ที่มาใช้สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ พลาดมากเลยนะคะ น้องเป็ดเขาก็จะมานะคะแต่ว่าน้องห่านก็ยังไม่มาใกล้ๆน้องห่านก็ใกล้จะอพยพกลับไปแล้วนะนี่โซนสำหรับต้นไม้ใหญ่ให้สัตว์ได้อาศัยโซนนี้สำหรับมนุษย์นะคะก็อยู่ปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะทำ ถ้าเขาก็จะมาอยู่พวกสัตว์ ธรรมชาตินะคะ สวนสาธารณะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นโซนโซนนะคะอันนี้นะคะตัวอะไรแต่ตัวอะไรก็มีเหมือนกันหมดนะคะบ้านเราก็มีนะคะ คลองน้ำเนี่ยเขียวแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เป็นคลองน้ำแบบธรรมชาติเขาก็จะมาอยู่พวกสัตว์ ธรรมชาตินะคะ สวนสาธารณะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นโซนโซนนะคะอันนี้ของน้ำฝนโอ้ยเขาเล่นน้ำนะคะโอ้ยดำผุดดำว่ายนะคะเป็นความน่ารักของสัตว์ปีกนะคะนี่ลอยมาหาเราแล้วนะคะ เขาเล่นน้ำกันใหญ่เลยนะคะ เขาเห็นเราถ่ายเขาเขาก็เล่นน้ำให้เราดูเลยนะคะหานสำหรับ สำหรับเอ่อกระรอกกระแตน แล้วเขาก็ปล่อยน้ำจากแม่น้ำใหญ่เข้ามา เล็กน้อยแล้วก็บวกกับน้ำฝนด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมากนะคะตัวอะไรแต่ตัวอะไรก็มีเหมือนกันหมดนะคะบ้านเราก็มีนะคะ คลองน้ำเนี่ยเขียวแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเป็นคลองน้ำแบบธรรมชาติ ดำผุดดำว่ายของเขานะคะเพื่อนๆเราก็จะไม่รบกวนเขาเท่าไหร่นะคะ เป็นการรบกวนนะคะบางตัวเป็ดจ้ะอันนี้ไม่ใช่น้องห่านนะหนู แล้วก็สัตว์ปีกอะไรทั้งหลายนะคะเขาจะมากิน เห็นไหมคะมันไม่ได้อยู่ทำเป็นป่าจำลองไว้ให้เขาหนู แล้วก็สัตว์ปีกอะไรทั้งหลายนะคะเขาจะมากิน เห็นไหมคะมันไม่ได้อยู่ทำเป็นป่าจำลองไว้ให้เขานะ แล้วเขาก็ปล่อยน้ำจากแม่น้ำใหญ่เข้ามา เล็กน้อยแล้วก็บวกกับน้ำฝนด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากเลยเพื่อนๆโอ้ว่ายกันใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ บางตัวก็ยังอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะมีดอกไม้ป่าขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่สวนสาธารณะนะเพื่อนๆน่ารักนะคะกำลังเป็นรุ่นๆนะคะ น้องห่านน้องเป็ดอันนี้เป็ดนะจ๊ะไม่ใช่ห่านนะคะ เป็นเป็ดที่ลอยคออาศัย เล่นน้ำนะคะเขา อยู่ในสวนสาธารณะอาศัย เล่นน้ำนะคะเขา อยู่ในสวนสาธารณะ เราเห็นให้น้ำค่ะมีจอกแหนมีแหนนะคะ แหนก็เอาไว้สำหรับเป็นอาหารของ นกแล้วก็สัตว์น้ำนี่นะคะมีปุ๊บปิ๊บสาธารณะนะคะเขาจะทำคลองน้ำไว้ยาวมาจากตรงนู้นเลยนะคะเพื่อนๆทำสะพานข้ามอันนี้เป็นคลองจำลองที่เขาทำขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆความร่มรื่น ร่มเย็นให้กับผู้ที่มาใช้สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมาอยู่พวกสัตว์ ธรรมชาตินะคะ สวนสาธารณะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นโซนโซนนะคะอันนี้มาเล่นน้ำกันนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆความคุ้นเคยนะคะเขาก็ไม่หนีเรานะจ๊ะ เมื่อกี้เขาก็โชว์การเล่นน้ำสาธารณะนะคะเขาจะทำคลองน้ำไว้ยาวมาจากตรงนู้นเลยนะคะเพื่อนๆทำสะพานข้ามอันนี้เป็นคลองจำลองที่เขาทำขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปล่อยมาให้น้องๆได้ค่ะน้ำฝนโอ้ยเขาเล่นน้ำนะคะโอ้ยดำผุดดำว่ายนะคะเป็นความน่ารักของสัตว์ปีกนะคะนี่ลอยมาหาเราแล้วนะคะก็จะมีดอกไม้ป่าขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่สวนสาธารณะนะ ดำผุดดำว่ายของเขานะคะเพื่อนๆเราก็จะไม่รบกวนเขาเท่าไหร่นะคะ เป็นการรบกวนนะคะบางตัวเป็ดจ้ะอันนี้ไม่ใช่น้องห่านนะดูนะคะนี่คือ ลูกอะไรเพื่อนๆเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารของนกของหนูของกระรอกกระแตเลยนะคะเพื่อนๆลูกสาธารณะนะคะเขาจะทำคลองน้ำให้ยาวมาจากตรงนู้นเลยนะคะเพื่อนๆทำสะพานข้ามอันนี้เป็นคลองจำลองที่เขาทำขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆก็จะมีดอกไม้ป่าขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่สวนสาธารณะสาธารณะนะคะเขาจะทำคลองน้ำให้ยาวมาจากตรงนู้นเลยนะเพื่อนๆทำสะพานข้ามอันนี้เป็นคลองจำลองที่เขาทำขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นสำหรับอาหาร ให้นกหนูกระรอกกระแตจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปจะยาวไปแล้วจะเราเห็นให้น้ำค่ะมีจอกแหนนะมีแหนนะคะ แหนก็เอาไว้สำหรับเป็นอาหารของ นกแล้วก็สัตว์น้ำนี่นะคะมีปุ๊บปิ๊บมุบมับนะคะตัวอะไรแต่ตัวอะไรก็มีเหมือนกันหมดนะคะบ้านเราก็มีนะคะ คลองน้ำแหนเคี้ยวแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเป็นคลองน้ำแบบธรรมชาติอาหารสำหรับ สำหรับเอ่อ กระรอกกระแตมาอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปล่อยมาให้น้องๆได้มาอาศัย เล่นน้ำนะคะเขา อยู่ในสวนสาธารณะฝนเอ้ยเขาเล่นน้ำนะคะเอ้ยดำผุดดำว่ายนะคะเป็นความน่ารักของสัตว์ปีกนะคะนี่ลอยมาหาเราแล้วนะคะเขาก็จะมาอยู่พวกสัตว์ ธรรมชาตินะคะ สวนสาธารณะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นโซนโซนนะคะอันน้าบ๊ายบาย อยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปล่อยมาให้น้องๆได้อาหารสำหรับ สำหรับเอ่อ กระรอกกระแตเราอยากจะไปถ่ายต้นแอปเปิลให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยวันนั้นเรามาถ่ายแอปเปิลแต่ไม่ติดนะคะ นี่เป็นลูกอะไรไม่ทราบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคิดให้นี่โซนสำหรับต้นไม้ใหญ่ให้สัตว์ได้อาศัยโซนนี้สำหรับมนุษย์นะคะก็อยู่ปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะทำ มาเล่นน้ำกันนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆความคุ้นเคยนะคะเขาก็ไม่หนีเรานะคะ เมื่อกี้เขาก็โชว์การเล่นน้ำมาเล่นน้ำกันนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆความคุ้นเคยนะคะเขาก็ไม่หนีเรานะคะ เมื่อกี้เขาก็โชว์การเล่นน้ำมากนะคะตัวอะไรแต่ตัวอะไรก็มีเหมือนกันหมดนะคะบ้านเราก็มีนะคะ คลองน้ำเนี่ยเคี้ยวแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเป็นคลองน้ำแบบธรรมชาติน้ำฝนเอ้ยเขาเล่นน้ำนะคะเอ้ยดำผุดดำว่ายนะคะเป็นความน่ารักของสัตว์ปีกนะคะนี่ลอยมาหาเราแล้วนะนี่โซนสำหรับต้นไม้ใหญ่ให้สัตว์ได้อาศัยโซนนี้สำหรับมนุษย์นะคะก็อยู่ปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะทำ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ เป็นสำหรับอาหาร ให้นกหนูกระรอกกระแตจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปจะยาวไปแล้วจะอยากจะไปถ่ายต้นแอปเปิลให้เพื่อนๆได้เห็นกันจริงๆเลยวันนั้นเรามาถ่ายแอปเปิลแต่ไม่ติดนะคะ นี่เป็นลูกอะไรไม่ทราบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคิดให้เราเห็นให้น้ำค่ะมีจอกแหนนะมีแหนนะคะ แหนก็เอาไว้สำหรับเป็นอาหารของ นกแล้วก็สัตว์น้ำนี่นะคะมีปุ๊บปิ๊บปุ๊บจะมีดอกไม้ป่าขึ้นไปเรื่อยๆนะเจ้าเพื่อนๆนี่สวนสาธารณะนะอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปล่อยมาให้น้องๆได้นะเขาก็จะมาอยู่พวกสัตว์ ธรรมชาตินะคะ สวนสาธารณะนะคะเขาก็จะแบ่ง